ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Doi DDR Vector Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมดอยนะครับ นี่ วันนี้จะมาทัวร์บ้านของผมกันนะครับ นี่ นี่คือตัวของผมนะครับ ออกหน้าตาขาวๆฮะ ก็น่าน่ารักครับใช้ได้ครับผม นี่ครับ มาเริ่มการทัวร์กันเลยนะครับ นี่ ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับคือสำหรับมวยทะเลนะครับผมคือจะมีคนอยู่สองคนครับ ยืนอยู่บนนี้ครับ แล้วก็ต่อยกันจนตกน้ำฮะ ใครตกน้ำก็แพ้นะครับผมใครยังอยู่ยังอยู่ต่อก็ชนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับผม ท่าเรือที่ไม่มีเรือนะครับ มันหายไปไหนหมดไม่รู้ฮะ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นฟาร์มเอ่อปลูกพืชนะครับ นี่ฮะโอ้ยในนี้นะครับก็จะเป็นห้องเรียนของเราครับ นี่ห้องเรียนนะฮะ วิชาเคมีครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นคอกม้าสำหรับผจญภัยนะครับ นี่ มีม้าอยู่สามตัวนะครับนะตรงนี้ก็คือตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านนี้สร้างสำหรับสายธนูนะครับผม นี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกสัตว์นะคอกหมูครับ นี่คอกไก่ครับ ตรงนู้นคอกวัวครับ แล้วก็ไม้ตรงนู้นอีกครับ ก็ก็คือคอกม้าครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือห้องเก็บของนะครับ ด้านหลังห้องเก็บของก็เป็นคอกแกะครับ นี่ ก็มาชมตัวบ้านกันเลยนะครับ บ้านนี้คือระบบป้องกันดีมากครับผม เข้าเข้าอาจจะเข้าได้ฮะแต่ออกฮะออกยากมาก ในนี้ก็เป็นห้องห้องในบ้านนะครับ นี่ โอ้ยจะมืดแล้วอ่ะ นี่ก็เป็นกล่องเก็บของนะครับ ครับ เตียงเป็นเตียงสองชั้นนะครับผมนี่แล้วก็มีกล่องเก็บของบนหัวเตียงครับ แล้วก็ไปด้านบนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นดาดฟ้าครับผมสำหรับชมวิวยิงธนูครับผมนะครับ แล้วก็ตรงนู้นครับก็จะเป็นป่าเห็ดนะครับผม ป่าเห็ดนะจริงๆครับมันมีสิ่ง มันมีความลับที่ซ่อนอยู่บนภูเขาครับผมคือ ผมได้ทำการไปสร้างหลอกเพื่อนว่ามันมีที่ชาร์จครับ มันมีที่เอนชาร์จตรงนั้นนะครับ อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ครับผมนะครับนี่ครับด้านล่างก็จะเป็นที่ยิงธนูเหมือนกันนะครับ นี่คอกม้าครับ ตัวนี้ก็ศาลา เออเออโรงยิมนะครับสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คือ เล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลต่อสู้ครับ นี่แบ่งเป็นสองฝ่ายฮะฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะครับ แล้วก็ โอ้ยค้าง แล้วก็มาอีกประตูหนึ่งนะครับผม ประตูนี้ก็จะเป็นเออทางไปบ้านพักพิงนะฮะ สำหรับคนมา แรกก็จะเป็นบ้านของพิซซ่าครับ เดี๋ยวที่สองก็จะเป็นบ้านของเบส เบสครับผม หลังที่สามก็ไม่มีเจ้าของครับ มาอยู่ได้นะครับ หลังที่สี่ก็ของ Wall Weather Gamer Home ฮะ หลังที่ห้าก็หลังนี้นะครับ นะครับ เป็นบ้านของผมหลังที่สองนะครับ เราเริ่มมืดแล้วขอนอนก่อน นอนดีกว่า นี่ครับ ตื่นเช้าครับ โอ้ย ตัวนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนของผมครับ นี่สร้างกลางน้ำก็ ใช้ได้นะผมพอใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นเขตป่า ไม้สองสีครับ ไม้สีขาวครับผม ขาวดำฮะ ไม้ลายวัวครับผม แล้วเขตป่าที่ผมสร้างก็เป็นป่า ป่าไม้โอ๊กธรรมดานะครับ ที่ติดกับภูเขาครับผม นี่ครับ โอ้โห นี่ นี่คือตัวบ้านแบบ นี่ครับ นี่ เออครับ รีวิวใหญ่นะครับ นี่คืออาวุธที่ผมใช้ประจำนะผม นี่ครับ ชื่อ DDR Shredder ฮะ เออ Sharpness Smite Bane of Export ไม่รู้คืออะไรฮะ แล้วก็ตีตีติดไฟครับผม จริงๆมีเยอะกว่านี้ผมยาวไปถึงข้างล่างนะครับ แต่ขี้เกียจอ่านนะฮะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านของผมนะครับ นี่ ครับอ้อ นี่ครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะผม กลับมาพบกันใหม่นะครับ ที่ ที่เดิมที่นี่ Doi DDR Vector Channel ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย